เจอ เอฟ ซี ทักทายนะคะ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องจ๋า มาดามมาพูเรื่อยๆก่อนมาเลยนะคะ จะไปทักทายบ้านโน้นนะคะ คือว่าสิเอาสมุนไพรไปให้เพิ่น โอ้ย รถนี่สตาร์ทยากมากนะคะทุกคน โอ้ย บางทีจนเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย บ่ได้อีกแล้ว เนี่ยนะคะ นี่แหละถือจักสิถือกล้องจักสิอันไทยถ้ำนะคะแต่ละเทื่อเนี่ย บางทีก็จักสิแจกของเขาเลย โอ้เทื่อง่ายมันก็ง่ายนะคะ เนี่ย ทางการอำเภอเพิ่นก็มาสร้างบ้านให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้มางวดนี้มีงัวพร้อมเฮ้ย บรรยากาศก็ดีดีนะคะ น่าเห็นน้องหมาแล้ว มีตัวเดียวนั่นละนั่นบ่ น้ำสางไปยังไงแน่นะคะ โอ้กระจกหน้ากระจกหลัง แน่คนลือออก บ้านนะเพิ่นลือออกจนแบบ โอ้ยตั้งกล้องก็บ่ดี เพิ่นลือออกเฮ็ดคอกควายแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งนะคะ นี่น้องหมาเพิ่นเคยเห็นเฮาเฮ้อโลเป็นได สบายดีอีหยังถือข้างหลังนี่ เออนั่นคือเป็นแน่นั่นเหรอลูกฮะ เดี๋ยวจะกินเนาะ ใส่เจ้าเจ้าบ้านแกไปไหนอ่ะฮะ เจ้าบ้านไปไหนเนาะบ้านนี้เด้อ อันนี้นะคะมีสมุนไพรเอามาให้นะคะแล้วก็ นมเล็กๆน้อยๆนะคะแบ่งกันนะคะทุกคน อีหยังเดี๋ยวนี้ฮะ ไปหยังปะ ไปหาเจ้าบ้านก่อน เพื่อนไปใส่นอ นี่ทางอำเภอทำบ้านให้เรียบร้อย นะคะไม่หยัง ยังเจอก็ได้อยู่นะอาหารเม็ดอยู่ในรถอยู่ถ้าอะไรไปเอาอยู่ เดี๋ยวมาวิ่มือจับเดี๋ยวลูก <laughs> น้องหมาน้องหมาอ่ะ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  เจ้าบ้านอยู่จะบ้า ป้านมาเมื่อนี้เดินบ้านไม่นะ เบ้ยแจ่มขนาดเลยบ้านนี้ <coughs> เจ้าแรงหัวควายผู้ใดนี่ ของเจ้าบะ อันเราะเมื่อไหน
เคย
ฮะบ่แม่นของเจ้าฮะ ป้านี่ ว่าสิไปโดนบ่มีเวลาแวะอีกเทื่อนี่สมุนไพรกับอันนี้ปอดอ่ะ
อันนี้ยายมันไฟนี่
เดี๋ยวสมุนไพรตัวนี้หนูก็ว่ามันเหลืออะไรห่อมันเหลือแค่ห่อเดียวไป
เออนี่ต้มนี่
อ่ะกินนมก่อน จ้าเอานมมายังปุ๊บ ประตู
อืม
มาหา
หลาย
มาหาอัน เล่าแล้วพอดีประตูเดี๋ยวไปเอาอาหารน้องหมาก่อน อาหารน้องหมาแจกก่อน เจ้าอาหารรถกินข้าวกับหยังนี่มานี่
ที่จะอังกฤษเนี่ย
อ๋อ อังกรเงียบกุจีดหมายถึง ย่างไก่ไก่ย่าง ฮัลโหล เย้ยเดี๋ยวไปเอาให้ นะคะ ว่าเด้อปะนะเออเออเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่งบุ้ยค่ะขนาดเฮือนจะเนาะเดี๋ยวไปเอาอาหารมาก่อนจะมาชื่นส้มเฮือนเพิ่น น้องงัว
นี่ก็ผู้ว่าเพิ่นบ่
ฮะ
ผู้ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดให้
ผู้ว่าหาบ่แม่นอำเภอ อันเดียวกันเหรอแม่
ผู้ว่าจังหวัดคุณเลย
โอ้ระดับผู้ว่าจังหวัดนะมาทำให้นะคะ คะ
ระดับแรกเลย
โอ้หลังแรกเลยเนาะ สาธุนำเด้อได้ เพื่อนระดับผู้ว่ามาสร้างให้พุ่นบ่ธรรมดานะคะ ซอยกันเนาะโอ้ยลุงได้ได้คักแล้ว เดี๋ยวหนูไปเอาอาหารหมาก่อน ตอนเขาสร้างมาดามพวกกับบริมาแล้วค่ะ เนาะ บางที่เขาก็ <laughs> บ่อยากรบกวนหน่วยงานเขาบันไดนะคะญาติเขาว่าให้เนาะ เจ้ยเจ้ย พ่น ขับรถไถมาเบิ้นเบิ้น เออนะคะ อือหือ เด้ อาหารหมานี่สิเบิดแล้วนะคะเพราะว่า ซื้อมาแล้วก็สิเบิดแล้วนะคะทุกคน ใส่เบิดอ่ะ เนี่ยอาหารจะเบิดแล้ว นี่นะคะ ไปเฮือนเฮือนหลังนั้นหน่อยนึงทางทางปุ่นอีกจักหน่อยเพราะว่าตอนนี้คืออาหารหมา เบิดแล้วนะคะ ต้องไปหาซื้อใหม่นะคะ หมากระไร แถวบ้านเฮาพี่น้อง รถไถเดินตามแต๊กแต๊ก ไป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 มากินมามามา มันบ่มีหยังแล้วมานี่ มานี่นะนี่ ว้ายหมาตัวนี้แม่ บ่ฟังความจัดการเด้ เออเนาะ มาแล้วย่างตามต่อยๆบ่เคยได้กินเด้เนี่ย สิได้อยู่ใส่ พุ่นน่ะมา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  อาหารก็มีบ่หลายมื้อนี้มาเลี้ยงหมาก่อน อาหารน้องหมาเหรอ
อาหารมา
อาหารจ้าเออ เออประเทศคลาสสิกขนาดเลย เพิ่นฮู้จักตัดแต่งได้เพิ่นน่ะ นี่พลังงานแสงอาทิตย์ โอ้
อย่าเข้าในมัน
ยินดีด้วย ฮะ
มันใส่กินตาโพด
วานป้าขออนุญาตเบิ่งแหน่ สุดยอดไปเลย
เออ
นี่นะเบิ่งก่อน
ของเพิ่นเนี่ยเนาะ
นี่นะโอ้ย แจ่มขนาดบาทนี่ โครงการสงเคราะห์สร้างบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมราชูปถัมภ์สภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดพรรษาเจ็ดสิบสามพรรษานะคะ ยี่สิบ ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะที่สร้างนะคะงบประมาณนี่ ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้สาธุ นี่ค่ะ
ผู้ชายติดถึงหน้าบ้าน
สาธุนำเนาะโอ้เพิ่นมาสร้างให้ ในหลวงเพิ่นมาเนาะในหลวงเนาะ
มีในติด
นี่
มีชาวบ้าน
อันนี้ห้องน้ำแล้ววันนี้ เออคักขนาด มาตัว มาลง โอ้คักขนาด เบ็ดขนาดแท้
เออ
เบ็ดขนาดเลย มามามากินกินกินมาเลยมาจอไหมเด้อ
จะจะจะ จะที่ละแบกเงี้ย
เออ มาเด้อมาเด้อน้องมา เจ๊ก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  มาเร็วมาเร็ว มามามากินน้ำกันเร็ว มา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  มาเร็ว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 
เยี่ยมมันจะได้
เออเจียบตามาเจียน เออมามา นี่เลยมา กินเลยนี่เออนี่
อย่างนี้ก็จืดเนี่ย
เจียนะที ทีเด็ก
เฮาหาจ้อ
อาหารจอนะ ค่ะ
อะไรเรียกอันนี้เด้
เนี่ย มาเร็วเร็วเร็วกินเลย
อาเจ้าเดีย
ใส่นี่เลยมาสิบละลายปะใส่แล้ว
อันนั้นออนเบอันนี้
โอเคได้ โอเค กินเลยอาหารมากับยี่เจ้าบัวบะจอง
ฮะ
มามากินคู่ลูกไปน่ะเออกินเลย
อย่าเพิ่นจะอะไรดีแล้ว
อาหารมาเหลือไม่มากแล้วนะคะ
แต่ที่เด้
หางบประมาณอาหารมาก่อน พี่ก็ช่วยงบประมาณสั่งอาหารจออาหารลูกกุยกุบพี่ก็ดิ
พอได้เจ้ามือเนาะพระ เออ
นี่กินบาดนี้ แซ่บเลยบาดนี้เฮ้ย ฮะ
โอ้ตอนเราเราเบื่อจะวัดจะสองวันเลย
บ่บ่เรียนอัน
เรจิมาเดมีมันจอดบัตรก็มีมันที่เท่านี้
บ่
เพิ่นเรียกจึง
อีหลีแหละฉีดยาขนาดเลย
เรียกจึง
นะ อันนี้ต้มนี่แหละแก้ปวดเมื่อยเลยไป ไปปะดูยาเมียแล้วปะเถื่อกันเลย ปะแห้งปะขยับ
เออไปไปนะมื้อนักสิล่ะ
เออหีนั่นแหละ
เออเนี่ยไปมื้อไปได้ตื่นรถ
อีสมุนไพรเดือเท่าละ ห้องครัวเก่าเพิ่นบ่ได้พูดแล้วเนาะบัดนี้
ฮะ
แน่มีว่ามีว่างัวควายบาดนี่เธอ
เออมีเบิดแล้วหันเป็นยาบ่มีให้กินนี่
นี่นะคะ <laughs> ยาบ่มีให้กิน
ตอนนี้มันสิจ่อยละ
เออ ดีใจนะเพิ่นเพิ่นได้นะคะ
แต่ความมาขึ้นไปทำนองโค
ทางการ เพิ่นอ่าสร้างบ้านให้ก็ดีใจแฮง
โอ้ย น้ำมันแซงท่วมเบิด
อ้าว
มีเฮามองล่าง
เอาไม่หาลูกน้อยอีกบาดนี้
เออเจ็ดตัว
ปาดผู้ใดจองเยอะ
มีจองไปแล้วจองไปแล้ว
ปาดมันกัดเต้นี่สันเอาเลยได้ยามันกัดเนาะ
บ่จักแล้วเนาะ
บ่บ่ไว้ใจมันดอก อีขาดไปฉีดยาเด้ แม้นมันห่วงลูกมันเฮ้ยอย่าไปเข้าใกล้มันร้ายแหละ นี่ค่ะโอ้ยลูกน้อย โอ้พี่น้องเอ้ย คักหลาย นี่อันบืนมาก่อนกุยอยู่แต่ไหนบิว
มาเขาออกมาให้เหรอ
ฮะ
ออกมาไว้นี่มันหลายโพด
ปอโท
เฮ้ยเลย เอาเบื่อเลย
ตายแล้ว อ
โอ้ก่อนเจ้าสุดยาก้อนเลยเหรอ
อืม โอ้ยไปเจ็บก็จอย
อืม เอ๊ะสมัยนี้โอ้ยใหญ่ๆว่า
โอ้ยพี่น้องเจ็ดตัวไหม
เออจะโต
เออเจ็ดตัวยังไม่มีใครจอง
มันก็
ผู้ชายเบิดฮะ
ไป
มันก็ไป
กันปูน
ผู้ชายสาม ผู้หญิงเจ็ด
การว่าแต่งงานแต่หมด
ดูนะ
อ่าไม่พูดเลยอ่า
จักรยานคู่ใจเพื่อน
อ่าเหรอ
นะคะ
สวัสดี จะอะไรก็ใจ
ฮะ พลังงานใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะไฟยังไม่ถึง
ใส่เครื่องปัดไฟบ่ เชื่อมเนี่ยใส่เครื่องปัดไฟเช่าอะไร
มาเอาไฟ
เช่าอะไรเอ๊ะ
เช่าเอาบ่
เออ
เช่าใช่ไหม
นั่งเลยเลยสมมา
แต่ยังไม่มาถึงบ่คะ
ฮะไฟยังไม่เยอะ
ยังไม่ได้ติดโอ้ ถ้าอยากได้ไฟต้องเช่าเขาเอา พูนพ่วงไปเต็มหมู่บ้านพูน
เออจะดุงก็เศร้า
ประมาณแปดร้อยเมตรประมาณน่าจะประมาณนั่นแหละ
เอออะไรอะไรก็ว่าไปดูหยอกอะไรไป
อ๋ออีกไม่นานเพราะว่า ทางการสร้างให้สาธุนะคะ กักเนาะ เขาเฮ็ดทั้งน้ำทั้งไฟให้เลยถ้ามาไป
เลยด่าเลย
มาปะเงาเดี๋ยวอะไรปะหมอ
ฮะ
ปะเงาละดูกี่ที
ไอ้ที่ล็อกเที่ยวปุ่นนะ
ฮะ เห็นล็อกทีบจักรยานอยู่นะเมื่อเช้านี่
สามโมง
สามโมงกว่าอยู่
ใจล็อกแล้วเราไปพวกนะ
เลือกไปถูก โอเคนะหนู
ลึกอยู่เจอ
หนูขออนุญาตกลับก่อนเด้อ
เออ
ขอบคุณหลายๆ มาเบิ่งบ้านเพิ่น ธรรมชาติขนาดเด้อบ้านเพิ่นก็ได้เบิ่งเด้อค่ะ อ้าวไก่ไปยังนี่
เสียซี่เจ้าเสียไอ้นี่
ฮะ
เสียซี่เจ้าเสียไอ้
อ๋อสีนะท่าเอง โอ้เลือกสีงามด้วยสิเด่นด้วย
อืมเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยว รถไทยกันเลย เบิ่งบรรยากาศเพิ่นได้ นี่ นะคะ ป้านมาจบพีรไม่แต่ไหนเนาะ เป็นหัดปลูกต้นมองต้นไม้ปลูกดอกไม้เพื่อได้ ทางการ เอาเอาเอาลูกมา โอเคนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามมาพูเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ ป้าตอมากัดกันละบัดนี้ จัวเด้อเมื่อหน้าจะมามาเยี่ยมใหม่ มาเรื่อยๆ